Morning committees, ladies and gentlemen. I'm really glad today to present you about my storytelling. I'm so exciting, but I will try to do the best. Thank you. 尊敬的各位评委，今天我很高兴来到这里。我精心准备了一个故事，先讲给大家听，谢谢。กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ขอน้อมนบกราบที่ตักด้วยรักแสน หนูชื่อเด็กหญิงเปรมปิติส่งคุณธรรมเป็นตัวแทน ขอเชิญแฟนเกี่ยวแขนรอพร้อมรับฟัง นิทานประกอบสื่อเรื่อง แรงสามัคคี ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ หลวงพ่อโตคู่บ้าน ถิ่นฐานปราสาทขอม ข้าวหอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี นานมาแล้วมีดินแดนแห่งหนึ่ง มีผู้คนหลากหลายชนชาติอาศัยอยู่ ณ ดินแดนแห่งนั้นซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ชาวบ้านมีอาชีพทำไร่ ทำนา ทำสวน มีความเป็นอยู่โดยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวง ณ ดินแดนแห่งนี้ยังมีชาวไร่ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ มีตา ยาย และหลานสาว ตามีอาชีพทำไร่ ปลูกต้นหอม ตามีความสุขมากที่ได้เป็นชาวไร่ ตาคิดว่าการเป็นชาวไร่นั้นทำให้ร่างกายแข็งแรง พอได้สูดอากาศบริสุทธิ์ จากต้นไม้ที่ปลูกไว้ในไร่อยู่มาวันหนึ่ง ตาได้ปลูกต้นหอมไว้ในไร่ ตานึกภาวนาในใจว่า ขอให้หัวหอมเติบโตกลายเป็นหัวหอมยักษ์สูงเท่าหลังคาบ้าน ตาก็ใช้มือกลบดิน แล้วเอาน้ำมาลดตรงที่ปลูกต้นหอมจากนั้น ตาก็เดินทางกลับบ้านไปรับประทานอาหารกับครอบครัวของตา มีอะไรกินบ้างนี่อ้ำอ้ำอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอ้ำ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  คืนนั้นตาเข้านอนแต่หัวค่ำเพราะเหนื่อยจากทำงานมาในไร่มาทั้งวัน ฟี่ ฟี่กลางดึกคืนนั้น ตาก็สะดุ้งตื่นเพราะได้เสียงครืนครืนดังมาจากในไร่ ตาคิดว่าฝนตกเพราะมีเสียงฟ้าร้องแล้วตาก็นอนหลับต่ออย่างมีความสุข ฟี่ ฟี่ เอ๊กเอ๊กเอ๊กโอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย เช้าวันรุ่งขึ้นตาตื่นขึ้นมาเตรียมตัวไปทำงานในไร่พอตาก้าวเท้าออกจากบ้านเอ๊ะไม่เห็นมีวี่แววของฝนตกเมื่อคืนนี้เลยแล้วตาก็เดินเข้าไปในไร่ตรงที่ปลูกต้นหอมจากนั้น ตาก็ตกตะลึงจนก้าวขาไม่ออกบัดนี้มีต้นหอมยักษ์สูงเท่าหลังคาบ้าน ตาพยายามแหงนมองดูยอดหอมแต่แหงนเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นเพราะต้นหอมมันสูงมากตาพูดว่าอะไรกันบ้ายายองนี่หัวก็ต้องยายางที่เราที่เท้าเราสิตาลงมือถอดต้นหัวหอมยักษ์สุดแรง ตาดึงหัวหอม หนึ่งสองสามอืด แต่ หัวหอมก็ยังไม่หลุด ตาจึงไปตามยายมาช่วยยายยายยายมาช่วยตาถอนหัวหอมหน่อยเร็ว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 ในในหัวหอมยักษ์อยู่ในโอ้ยตาเอ้ยมันจะดึงไหวไหมเนี่ย ยายดึงตา ตาดึงหัวหอม หวานถือจี้อืด แต่ หัวหอมก็ยังไม่หลุด ยายจึงไปตามหลานสาวมาช่วยหลานหลานหลานมาช่วยตากับยายหน่อยเร็ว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 ในในหัวหอมยักษ์อยู่ไหนโอ้ยมันจะดึงไหวไหมเนี่ย หลานดึงยายยายดึงตา ตาดึงหัวหอมอี เอ ซานอืด แต่หัวหอมก็ยังไม่หลุด หลานสาวจึงไปตามเพื่อนบ้านชาวเขมรมาช่วย เอ๊ะเพื่อนบ้านชาวเขมรอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่เองนี่มาช่วยฉันหน่อยสิแม่หรอกฉันไม่ไปหรอกเธอเป็นเด็กที่พูดไม่เพราะ เป็นอะไรไปเหรอก็ไม่มีใครช่วยตากับยายฉันเลยตากับยายแก่แล้วไม่มีแรงที่จะถอนหัวหอมหรอก เธอต้องพูดจาไพเราะกับฉันก่อนสิฉันถึงจะไปช่วยชาวสวยชาวเขมรจ๋ามาช่วยฉันดึงหัวหอมได้ไหมจ๊ะได้สิ ในในหัวหอมยักษ์อยู่ไหนอุ้ยใหญ่จังเลยเร็วๆมาช่วยกันหลายๆคน เขมรดึงหลานหลานดึงยายยายดึงตา ตาดึงหัวหอม มุยตี ไป อืด โอ้ยังไม่หลุดอีกไปตามเพื่อนบ้านชาวพม่าดีกว่าเอ๊ะเพื่อนบ้านชาวพม่าอยู่ไหนนะโอ้อยู่นี่เองนี่มาช่วยๆหน่อยนะ ในในหัวหอมยักษ์อยู่ไหน อุ้ยใหญ่จังเลยเร็วๆมาช่วยกันหลายๆคน พม่าดึงเขมรเขมรดึงหลานหลานดึงยายยายดึงตา ตาดึงหัวหอม ติดหนิด ตองอืด โอ้ยังไม่หลุดอีกไปตามเพื่อนบ้านชาวเวียดนามมันดีกว่าเอ๊ะเพื่อนบ้านชาวเวียดนามอยู่ไหนนะ อ๋ออยู่นี่เองเนี่ยมาช่วยช่วยหน่อยนะจ๊ะในในหัวหอมยักษ์อยู่ไหนอุ้ยใหญ่จังเลยเร็วๆมาช่วยกันหลายๆคนเวียดนามดึงพม่าพม่าดึงเขมรเขมรดึงหลานหลานดึงยายยายดึงตาตาดึงหัวหอม หมดให้บ้าอืดเออ โอ้ยยังไม่หลุดอีกไปตามเพื่อนบ้านชาวลาวดีกว่าเอ๊ะเพื่อนบ้านชาวลาวอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่เองนี่มาช่วยหน่อยนะจ๊ะใสใสยุใสโอ้จะดึงไว้บอพีมาซอยกัน ลาวดึงเวียดนามเวียดนามดึงพม่าพม่าดึงเขมรเขมรดึงหลานหลานดึงยายยายดึงตา ตาดึงหัวหอมมาซอยคอยแน่ หนึ่งสองสามอืด ยังออกอีกมาซอยกันอีกแน่หนึ่งสองสามอืดทะยอทะยอหัวหอมเลยออกมาแล้วด้วยแรงสามัคคีของทุกคนทำให้หัวหอมยักษ์หลุดออกมาจากดินตายายหลานสาวและเพื่อนบ้านทุกคนต่างก็มีความสุขที่หัวหอมหลุดออกมานิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการร่วมแรงร่วมใจกันงานทุกอย่างย่อมประสบผลสำเร็จดังคำกล่าวที่ว่าสามัคคีคือพลังดังเกลียวเชือกหากไม่เลือกแบ่งชั้นเผ่าพันธุ์หลายจีนเหนือใต้อีสานชินฐานได้สามัคคีร่วมใจไว้งานทุกอย่างสำเร็จได้ดังใจเอ่ย ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ไหว้ด้วยไหว้ด้วย ไหว้มันจะเห็นภาพ
一束最耀眼的星光，将整个世界照亮。一种最热烈的心跳，让希望在四季生长。一步步靠近你心中那海提示的梦想。一次次欢呼的潮水，拍打你的胸膛。张开了双手，从不畏惧多少场暴风骤雨，迈开了脚步。